ผมสวัสดีครับ ผมธงชัย ปรีชา เพชรเมืองลาวครับ มื้อนี้ครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ ปัจจุเชียงรายเป็นปัจจุเชียงรายอยู่ภาคเหนือครับของประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งมื้อนี้เฮามาที่วัดร่องเสือ หยังวะลืมชื่อแล้วเมื่อกี้เนี่ยครับเดี๋ยวจะให้ไปดูว่า ชื่อวัดไว้หยังอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ยร่องเสือหยัง เดี๋ยว ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เนาะ ส่วนตรงนี้เราจะมา อยู่วัดนี้แล้วจะเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างหลังเดี๋ยวคือว่าเป็นภาพที่สวยงามเลยครับทีเดียว ครับ บรรยากาศอันนี้คือหลังอยู่วัดครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศในเพราะว่าแดดอยู่นี่แดดยังส่องอยู่บ่อยากออกไปหลายเลยย้านเขียวมาคือไป อันนั้นน่ะ สวยงามเลย เป็นวัดที่เราเห็นอยู่ใน YouTube ที่เราพิมพ์เข้าไปแล้ว เราจะเห็นเป็นสีน้ำเงินเนาะวัดสีน้ำเงินทั้งหมดเลย เนาะอันนี้คือวัดตรงนี้แหละเดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งชื่อวัดอีกทีหนึ่ง อยู่ข้างในเป็นบูชาพระแต่ว่าต้องถอดรองเท้าเข้าไปบูชาพระอยู่ข้างในบ่เป็นหยังเราบูชาเพิ่นอยู่ข้างนอกก็ได้ ซึ่งอยู่ในใจเราอยู่แล้วตอนนี้ อ๋อนี่คือให้เบิ่งบรรยากาศโดยรวมก่อนเป็นแนวใด พาทีมงานของ BP ASEAN Vita System เนาะเฮามาเที่ยวกัน ก็คือเฮาพาทีมงาน BP ASEAN Vita System มาเที่ยวกันเพราะว่ามื้อนี้เฮามา survey กับคณะเพชรมิ่งขวัญเพชรเมืองช้างแล้วก็เพชรเมืองลาวเนาะมาดูงานเพื่ออนาคตอันใกล้นี่เฮาจะพาทีมงานทั้งหมดเลยในกลุ่มของ Star 1 Star 2 Star 3เนี่ยมาเที่ยวครับเขาเรียกว่ามาเที่ยวประเทศไทยก่อนเราไปเห็นบรรยากาศโดยรวมต่างๆเห็นหลายๆอย่างเราผสมผสานกันเป็นเรื่องของเรา ฉะนั้นตอนนี้ก็คือแต่มามื้อนี้เป็นมื้อที่เฮา มาเที่ยวภาคเหนือของประเทศไทยมาเที่ยวเชียงรายก่อน เนาะมาเที่ยวเชียงรายก่อน แล้วมื้อนี้เฮาก็สิพา ทุกท่านไปเบิ่งวัดร่องขุ่นเนาะวัดที่อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้เป็นผู้สร้างที่เป็นชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยปัจจุบันนี้เอิ้นว่าเป็นศิลปะ แห่งชาติ เอิ้นว่าเป็นศิลปินแห่งชาติของประเทศไทยนั่นเองอันนี้เป็นวัดของลูกศิษย์ของเพิ่นเนาะเป็นผู้สร้างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ชื่อของวัดก่อนเมื่อกี้นี้ บอกบ่แน่ใจเดี๋ยวสิบอกทุกท่านผิดว่าชื่อวัดชื่อหยังแหน่เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศโดยรวมเนาะ เดี๋ยวอันนี้เห็นบ่อันนี้ประตูทางเข้าเด้อนี่ขนาดทางเข้าเห็นบ่มันก็จะมีเอกลักษณ์ของเพิ่นเองที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ วัด ร่องเสือเต้นนะชื่อน่ะวัดร่องเสือเต้นเด้อ ร่องเสือเต้น วัดร่องเสือเต้น จื่อเด้อ ลองเสิร์ชเบิ่งอยู่ใน Google เบิ่ง เฮาสิเห็นว่าวัดร่องเสือเต้นเป็นแนวใดเนาะ ร่องเสือเต้นว่าซั่น มื้อนี้อากาศຮ້ອນ ຮ້ອນເຕີບຢູ່ ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຍັງ ສູ້ໄດ້ ສູ້ໄດ້ ເພື່ອພາບສວຍງາມໃຫ້ກັບທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງເນາະ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຕິດຕາມໄດ້ເบิ่ງວ່າຄະນະຂອງເຮົາເປັນຈັ່ງໃດ. ພວກເຮົາຈະມີການຖ່າຍທອດສົດໃຫ້ທຸກທ່ານເບິ່ງທຸກວັນ ທຸກວັນ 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 ທ່ຽວໃສແດ່ ໄປໃສແດ່ ແລ້ວກໍໄດ້ເຫັນອີ່ຫຍັງແດ່. ເຊິ່ງມື້ນີ້ເປັນທຣິບແລກຂອງຄະນະ ອັນນີ້ແມ່ນເອົາຄະນະ CEO ຕົ້ນແບບເນາະ ໄດ້ມາເຫັນ ໄດ້ມາທ່ຽວກັນ. ຂະໜາດມື້ແລກອັນນີ້ ດຽວໄປໃສແດ່ມື້ນີ້ ທ່ານກໍຊິເຫັນຫຼາຍບ່ອນດອກ ແຕ່ຊິພະຍາຍາມຖ່າຍທອດໃຫ້ທຸກທ່ານເຫັນທຸກຢ່າງເລີຍ.
ເຢັນໆ
ກິນເລີຍບໍ່ນີ້?
ເອົາລົງຂ້າງເລີຍ.
ແຕ່ນີ້ບັນທຶກວິດີໂອຢູ່.
ບັງໜ້າໄວ້. ເອົາວິດີໂອນີ້. ໂອ້
ໂອເຄ ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນ ຄລິບນີ້ເດີ ຄລິບຕໍ່ໄປຊິໃຫ້ເບິ່ງອີກເດີ. ດຽວເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປ.